สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง นายหนานกง เป็นหนังปี 2019 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจาก ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง นางเอกกำลังนั่งคุยกับเพื่อนเรื่องมายากลเม็กซิโกโบราณ ซึ่งผลของมายากลนี้จะทำให้เกิดภาพหลอน นางเอกที่ต้องการมีค่ำคืนที่โรแมนติก เพราะแฟนหนุ่มกำลังจะมาขอเธอแต่งงานที่นี่ ดังนั้นนางเอกจึงต้องพึ่งมัน เธอหยิบรูปแฟนหนุ่มขึ้นมาดู แฟนหนุ่มวันนี้เขากลับมาช้า เพราะต้องไปรับคู่หมั้นของพี่ชาย แต่เขาก็เปลี่ยนใจโทรบอกให้พี่ชายไปรับแทน พี่ชายมาคุยงานที่โรงแรมกำลังจะไปรับอยู่แล้ว ระหว่างที่นางเอกกำลังทาปากอยู่นั้น ก็มีลมพัดเข้ามา จนผงมายากลโบราณนั้นปลิวมาถูกนางเอกทำให้เธอเกิดภาพหลอน คิดว่าแฟนมารออยู่ที่หน้าห้อง จึงเปิดประตูออกมาเจอกับพระเอกเข้าพอดี พระเอกคิดว่านางเอกเมาจึงพยุงเธอไว้ นางเอกมองหน้าเขาก็คิดว่าเป็นแฟนหนุ่ม จึงลากพระเอกเข้าไปในห้องหน้าตาเฉย เมื่อทั้งคู่เข้ามาอยู่ในห้อง พระเอกก็ถูกผงมายากลโบราณทำให้เกิดภาพหลอนเช่นกัน ส่วนนางเอกก็พร้อมแล้ว พระเอกที่กำลังจะแต่งงานก็เห็นนางเอกเป็นเจ้าสาวของเขา เขาจึงเข้าไปถอดชุดเจ้าสาว และเข้าไปจูบเธอ และทั้งคู่ก็จบลงด้วยการมีอะไรกัน เช้าวันต่อมานางเอกจึงนอนอยู่ที่ห้องเดิม ส่วนพระเอกของเรานั้นไปนอนอยู่อีกห้อง ทั้งคู่ตื่นขึ้นมาต่างก็จำอะไรไม่ได้ จำได้แค่ว่ามีอะไรกับใครสักคนก็เท่านั้น นางเอกร้องกรี๊ดออกมา เพราะเธอพลาดไปแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป พระเอกเป็นประธานบริษัทหนานกงกรุ๊ป เขามีชื่อว่ามิสเตอร์หนานกง บริษัทหนานกงนั้นยิ่งใหญ่มาก มีผู้มาสมัครทำงานเต็มไปหมด รวมทั้งนางเอกที่ตกงานก็อยากได้งานที่นี่เช่นกัน เธอเดินตามหลังหนานกงเข้าบริษัท และบังเอิญขึ้นลิฟต์พร้อมกันอีกด้วย บังเอิญว่าเสื้อไหมพรมของนางเอกไปติดเข้ากับกระดุมสูทของหนานกงเข้าพอดี นางเอกเราก็เดินออกไป เสื้อก็ค่อยๆหลุดออกมา จนหนานกงเห็นแล้ว ต้องรีบเดินตามนางเอกเข้าไป คนที่สมัครงานต่างก็รู้ว่าหนานกงคือเจ้าของบริษัท ยกเว้นนางเอกที่เพิ่งจะมารู้ เขายื่นไหมพรมทั้งหมดคืนให้กับนางเอก นางเอกรีบแนะนำตัว เพราะเธอมาสมัครงานที่นี่ แต่พอหนานกงดูประวัติของนางเอก เขาก็บอกว่านางเอกไม่ผ่าน นางเอกเสียใจมาก เพราะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยด้วยซ้ำ นางเอกเดินมาเจอกับสาวดาวยั่วกำลังยืนคุยกับนักข่าวอยู่ข้างนอก เรื่องที่ว่าจะเข้าไปแอบถ่ายแบล็กเมย์หนานกงเพื่อจับเขามาเป็นสามี ว่าแล้วเธอก็เข้าไปยั่วหนานกงช่วงที่สัมภาษณ์ ส่วนหนานกงก็ไม่มองเธอเลยสักนิด ดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนเป็นเข้ามายั่วเขาใกล้ๆกว่าเก่า หนานกงก็ลุกหนีไม่สนใจ นางเอกเดินเอากล้องของนักข่าว ซึ่งมีหลักฐานแอบถ่ายเข้ามาให้หนานกงได้ดู ดาวยั่วจึงต้องยอมถอยทัพกลับไป หนานกงถามว่าทำไมนางเอกต้องเข้ามายุ่ง นางเอกก็บอกว่าเธออยากได้งานนี้ หนานกงก็มีท่าทีว่าจะไม่ให้งานนางเอก สักพักคู่หมั้นคนปัจจุบันของหนานกงก็เดินเข้ามา เธอเห็นว่านางเอกฉลาดมาก จึงอยากลองให้เข้ามาเรียนรู้งานในบริษัท นางเอกก็ยิ้มขึ้นมาอย่างมีความหวัง หนานกงคิดหนัก แต่สุดท้ายก็ต้องยอม เมื่อนางเอกได้งานแล้ว เธอก็มีหน้าที่ชงกาแฟเข้ามาในห้องประชุม เมื่อหนานกงดื่มเข้าไป เขาก็โมโห ด่านางเอกที่ชงกาแฟออกมาไม่อร่อย นางเอกก็แปลกใจ นี่มันรสชาติหวานมันอร่อยแล้วนะ หนานกงบอกว่าให้ไปชงมาใหม่ นางเอกก็ต้องยอมทำตาม นางเอกกำลังกุ้มใจที่ทำอะไรไม่ถูกใจหนานกง คู่มั่นก็เข้ามาปลอบใจ และอยากให้นางเอกอยู่ต่อ เพื่อจับตาดูหนานกงให้กับเธอหน่อย นางเอกก็น้อมรับคำสั่ง คู่มั่นสอนวิธีเอาใจหนานกง สอนชงกาแฟ และต้องแอบใส่ยาบำรุงให้กับหนานกงด้วย เพราะเขาไม่ค่อยกินข้าวนางเอกเมื่อได้ฟัง เธอก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นางเอกเดินออกไปซื้อยาบำรุงข้างนอกบังเอิญเจอกับดาวยั่วนางเอกใช้เล่ห์เหลี่ยมทำทีร่วมมือกับดาวยั่ว ให้ดาวยั่วเข้ามาเจอหนานกง และนางเอกก็พูดว่าหนานกงเนี่ยมีนิสัยเสียเยอะมาก ต้องการให้ดาวยั่วลองไปสัมผัสเอง นางเอกนัดให้หนานกงมาคุยกับดาวยั่ว ดาวยั่วได้ลองกินกาแฟในแบบที่หนานกงชอบ ซึ่งรสชาติสุนัขไม่รับประทาน จนต้องพ่นออกมาอย่างไว ซึ่งนางเอกก็แอบอมยิ้ม พอหนานกงถามว่ามีอะไรจะพูดอีกไหม ดาวยั่วก็รีบชิงขอตัวกลับ เมื่อออกมาที่หน้าห้องนางเอกก็ยังนินทาหนานกงต่อว่านี่ยังน้อยนะเนี่ย ยังมีรสนิยมแปลกๆของหนานกงอีกเยอะ อีกทั้งหนานกงยังมีคู่มั่นอยู่แล้วอีกด้วย ดาวยั่วเมื่อได้ฟังก็คงต้องยอมถอยห่างหนานกงตลอดไปแล้วล่ะ เมื่อนางเอกเข้ามาในห้องทำงาน หนานกงก็แอบฟังอยู่และได้ยินทุกอย่างแล้ว ดังนั้นเขาจึงจับแขนของนางเอกพร้อมกับปิดประตูห้อง หนานกงค่อยๆค่อยๆเดินเข้าไปหานางเอก นางเอกก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจโกหก เธอแค่อยากให้ดาวยั่วกลัวหนานกงเท่านั้น จะได้ไม่ต้องมายุ่งอีก พระเอกถามว่าแค่นั้นจริงๆหรอ นางเอกก็รีบบอกว่าใช่ หนานกงแกล้งเข้าไปใกล้ๆบอกนางเอกว่า ผมนิสัยแย่ คงต้องหาคนลองมาอยู่ด้วยหน่อยแล้ว นางเอกเธอก็กลัวว่าคนคนนั้นจะเป็นเธอหรือเปล่านะ หนานกงก็ทำหน้าประมาณว่าหน้าอย่างเธอเนี่ยฝันไปเถอะ แล้วก็เดินฉากหนีออกไป นางเอกของเราจึงรอดตัว หนานกงเร่งงานเอกสารว่าจะเอาวันนี้ทั้งที่ก่อนหน้าบอกว่าจะเอามะรืน นางเอกจึงโมโหก่อนที่จะแลบลิ้นใส่คนไม่รักษาคำพูด หลังจากทำงานนางเอกต้องมาดูแลลูกชายเธอมีลูกติดมาหนึ่งคนสักพักหนานกงก็โทรมาบอกว่าให้นางเอกไปงานเลี้ยงแทนเขาหน่อยเมื่อนางเอกมากินเลี้ยงเธอก็ถูกหุ้นส่วนบังคับให้ดื่มเหล้า หุ้นส่วนเมื่อเห็นนางเอกเริ่มเมาก็เข้าไปประคองหวังอะไรบางอย่างกับนางเอก หนานกงที่เสร็จจากอีกงานพอดีจึงเข้ามาดูนางเอกและก็พบว่าหุ้นส่วนกำลังลวนลามนางเอกอยู่จึงรีบเข้าไปแยก นางเอกยิ้มให้ที่หนานกงมาแล้วหนานกงบอกกับหุ้นส่วนเขาไม่แคร์หุ้นส่วนแย่ๆแบบนี้เพราะยังมีอีกหลายบริษัทที่อยากร่วมงานกับหนานกงกรุ๊ปหุ้นส่วนเฒ่าก็หงอยไปเลย หนานกงประคองนางเอกไปส่งที่ห้องเขาประคองเธอมานั่งที่โซฟานางเอกเมาจนไม่ได้สติเธอหลับลงที่โซฟาระหว่างที่หนานกงกำลังจะกลับนางเอกก็ละเมอเรียกชื่อเขาและถามว่าทำไมคุณต้องรังแกฉันทั้งๆที่คุณชอบฉันพูดจบเธอก็หลับต่อหนานกงงงมากเข้าไปดูใกล้ๆให้แน่ว่าเธอหลับจริงหรือเปล่าสักพักนางเอกก็ตื่นขึ้นมาซะอย่างนั้นและดึงพระเอกมานั่งข้างๆเธอเข้าไปจ้องหน้าหนานกงใกล้ๆวันนี้ใช่คนที่รังแกเธอไหม หนานกงก็ทำหน้าเย็นชาใส่นางเอกนางเอกก็ยิ้มนายนี่แหละที่ชอบแกล้งฉันชอบทำหน้าเย็นชาใส่ด้วยนางเอกยิ้มเสร็จเธอก็เข้าไปหลับซบอกของหนานกงอีกรอบหนานกงก็ปล่อยให้นางเอกหลับอยู่อย่างนั้นเพราะไม่อยากปลุกเธอให้ตื่นสักพักโทรศัพท์ของนางเอกก็ดังเป็นลูกชายของนางเอกที่โทรเข้ามาหนานกงจึงรับสายและบอกกับลูกชายของนางเอกไปว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานพอดีว่านางเอกไม่ค่อยสบายเมื่อวางสายไปหนานกงก็ปิดโทรศัพท์ของนางเอกเพราะไม่อยากให้ใครโทรมากวนเช้าวันต่อมานางเอกก็เข้ามาต่อว่าหนานกงที่ปิดโทรศัพท์ของเธอทำไมพอลูกชายเธอโทรกลับมาอีกตั้งหลายสายนางเอกรีบโทรกลับไปหาลูกชายจึงได้รู้จากหมอว่าลูกชายอาการกำเริบหนานกงเมื่อรู้แบบนี้ก็หน้าซีดเริ่มรู้สึกไม่ดีนางเอกมาโบกแท็กซี่ที่หน้าบริษัทหนานกงก็ทำทีผ่านมาและบอกให้นางเอกขึ้นรถ นางเอกรีบเข้าไปดูลูกชายคุณหมอก็บอกว่าลูกชายปลอดภัยแล้วนางเอกก็โล่งใจ เมื่อเข้าไปเยี่ยมลูกชายด้วยกันหนานกงก็บอกว่าลูกชายของนางเอกเนี่ยหน้าเหมือนเขาตอนเด็กๆมากลูกชายนางเอกก็ดูจะชอบหนานกงมากเช่นกัน นางเอกเหนื่อยมากจนหลับไปหนานกงก็บอกให้คุยเงียบๆเดี๋ยวแม่ตื่นลูกชายก็บอกว่าแม่ทำงานยุ่งมากไม่มีเวลามาเล่นกับเขาเลยและอยากให้หนานกงมารับวันที่เขาออกจากโรงพยาบาลด้วยหนานกงก็รับปากทุกอย่างหนานกงมารับลูกชายของนางเอกตามสัญญาแต่ว่ากลับมีผู้ชายคนหนึ่งมารับตัดหน้าหนานกงหนานกงจึงไม่ออกไปแสดงตัวว่ามารับ หนานกงมาคุยกับน้องชายต่างแม่ ซึ่งก็คือแฟนของนางเอกในอดีต น้องชายรู้ว่าหนานกงยังคิดถึงคู่หมั้นคนก่อนที่ตายไปเมื่อ7 ปีที่แล้ว ส่วนคู่หมั้นคนปัจจุบันนั้น ทั้งคู่ไม่ได้รักกัน แค่เป็นคู่หมั้นในนามเท่านั้น 7 ปีก่อน คู่หมั้นของหนานกงตายไป ส่วนแฟนสาวของน้องชายก็ตั้งครรภ์พอดี ท้องกับใครก็ไม่รู้ จนทั้งคู่ต้องเลิกกันไป หนานกงขอตัวไปทำธุระ แม่ของน้องชายก็เดินออกมา หาว่าพี่น้องคุยกันดีได้แล้วหรอ แต่น้องชายก็บอกว่าเขาแค่เล่นละครเท่านั้น ไม่นานเขาจะทวงทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเขากลับคืนมา หลังจากนั้นหนานกงก็ให้นางเอกผ่านงานแบบง่ายๆ เขาบอกว่างานไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นางเอกก็งงว่างานยังไม่จบโครงการนี่นา จะให้เธอเลิกทำงานนี้แล้วหรอ หนานกงอยากให้นางเอกทำงานน้อยลง จึงให้เธอแค่ชงกาแฟให้เขาเท่านั้น แต่เมื่อนางเอกเอากาแฟมาเสิร์ฟ หนานกงกลับทำท่าหาว่ากาแฟไม่อร่อย นางเอกก็งง เพราะเธอชงสูตรเดิมมาตลอด ตอนนี้นางเอกถูกลดบทบาทจากชงกาแฟมาเป็นแม่บ้านถูพื้น น้องชายที่มาที่บริษัทพอดีก็รู้สึกคุ้นๆกับข้างหลังของนางเอก เมื่อเข้าไปในห้อง น้องชายก็รู้สึกว่าหนานกงสนใจนางเอก หนานกงก็บอกว่านางเอกเป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้น หนานกงนั่งอยู่ที่บ้าน เขามองดูกาแฟแล้วก็คิดถึงรสมือของนางเอก จึงทำทีไปหานางเอกที่ห้อง พร้อมกับซื้อของเล่นมาให้ลูกชายของนางเอก ลูกชายของนางเอกก็ชอบหนานกงมาก รีบวิ่งเข้าไปกอด หนานกงออกอุบายใช้ให้เด็กบอกแม่ให้หน่อยว่าลุงหิวข้าว ให้แม่ต้มบะหมี่ให้ลุงกินหน่อย นางเอกก็ทำหน้ายอมใจ แต่พอลูกชายเข้ามาอ้อน นางเอกก็ยอมให้หนานกงทานข้าวที่นี่ หนานกงกินบะหมี่ไปหลายชาม ลูกชายก็อิ่มแล้วขอตัวไปเล่นของเล่น หนานกงก็แกล้งนางเอกขอกินอีกชาม นางเอกก็เข้ามาต่อว่ากินไปตั้ง3 ชามแล้วนะ หนานกงก็ทำหน้ามึนไม่สนใจ นางเอกจะเดินหนีออกไป หนานกงก็จับแขนเอาไว้ หนานกงยอมรับว่าเขาผิดไปแล้วก่อนหน้านี้ นางเอกก็บอกว่าไม่ได้โทษหนานกงเลยสักนิด อีกอย่างหนานกงก็มาที่นี่ ลูกชายนางเอกก็มีความสุขมาก หนานกงมองหน้านางเอก ในเมื่อบรรยากาศมันได้ เขาจึงค่อยๆจะเข้าไปจูบนางเอก แต่ลูกชายก็เข้ามาขัดจังหวะเข้าซะก่อน หนานกงชวนนางเอกและลูกไปอยู่ที่บ้านด้วยกันสักพัก เขามีพี่เลี้ยงสามารถดูแลลูกชายของนางเอกได้ หนานกงเอาลูกชายของนางเอกมาอ้าง จนนางเอกยอมใจอ่อนจนได้ หนานกงพาลูกชายของนางเอกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ นางเอกก็มีความสุขมากที่ได้เห็นลูกชายชอบหนานกง หนานกงเองก็หลงรักทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี้เข้าซะแล้ว เมื่อหนานกงไปทำงาน คู่มั่นที่รู้ข่าวก็เข้ามาต่อว่าหนานกงที่ขนครอบครัวของนางเอกไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน หนานกงก็เตือนให้คู่มั่นรู้สถานะของตัวเองว่าเป็นแค่คู่มั่นแค่ในนามเท่านั้น เราไม่ได้รักกัน คู่มั่นเมื่อได้ฟังก็โมโห แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะหนานกงประกาศยกเลิกการเป็นคู่มั่นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป มันจบแล้ว หนานกงโทรไปหานางเอกบอกให้เก็บเสื้อผ้าไปประชุมที่ต่างจังหวัดด้วยกัน นางเอกถามว่าประชุมครั้งนี้ต้องเจอใครบ้าง หนานกงก็บอกว่าเขาจะพานางเอกไปพบกับน้องชายของเขา นางเอกถามว่าเขาคนนั้นชื่ออะไรเหรอ ซึ่งพอหนานกงบอกชื่อ นางเอกก็รู้แล้วว่าเป็นแฟนเก่าของเธอ นางเอกจึงแกล้งป่วย ขอตัวกลับไปพักที่โรงแรม โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เดิมที่นางเอกเคยมาพักเมื่อ7 ปีก่อน เมื่อนางเอกเข้าไปข้างใน พนักงานเห็นหนานกงก็จำได้ทันทีว่าเมื่อ7 ปีก่อน เขาเคยนอนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งก็คือนางเอก ดังนั้นนางเอกจึงได้รู้แล้วว่าที่แท้คืนนั้นเป็นหนานกงที่นอนกับเธอ นางเอกสั่งให้จัดห้องแบบเดิม เพื่อที่หนานกงเข้ามา เขาจะจำค่ำคืนวันนั้นได้ เธอวาดฝันว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ แต่พอหนานกงเข้ามาเห็นบรรยากาศ เขากลับคิดว่านางเอกอยากนอนกับเขา เพราะเห็นว่าเขารวยมาก เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ จึงปาเงินใส่นางเอก และเดินหนีออกไปเลยทันที นางเอกเสียใจมาก เธอกำลังจะบอกว่าลูกที่เกิดมาเป็นลูกของหนานกง แต่เธอก็ไม่ได้บอก เมื่อกลับมาที่บริษัท ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอยู่ดี จนหนานกงไล่ให้นางเอกไปไหนก็ไปซะ นางเอกจึงชวนเพื่อนผู้ชายมาดื่มเหล้าเพื่อเล่าเรื่องหนานกงให้ฟัง แต่ว่าหนานกงก็หึงเข้ามาลากนางเอกไม่ให้ออกมากับผู้ชายแบบนี้ นางเอกถูกลากออกมาจากบาร์หน้าตาเฉย นางเอกถามว่านายบ้าไปแล้วเหรอ เมื่อเช้าไล่ แต่พอตกกลางคืนมาตามซะอย่างนั้น หนานกงก็บอกว่าอยากให้นางเอกเป็นผู้หญิงของเขา นางเอกก็งงอะไรของคุณเนี่ย สักพักลูกชายก็โทรเข้ามาและบอกว่าป่วยไม่สบาย หนานกงหันมามีท่าทีเป็นห่วง นางเอกลืมตัวลากหนานกงไปดูลูกด้วยกัน แต่หนานกงกลับบอกว่าลูกเธอทำไมฉันต้องไปช่วย พร้อมกับทำหน้าเย็นชาใส่ เท่านั้นแหละนางเอกจึงตบเข้าให้ และรีบไปหาลูกชายอย่างไว เมื่อไปถึงก็พบว่ามีคนช่วยมาส่งลูกชายแล้ว และลูกชายก็ปลอดภัยดีแล้วด้วย นางเอกถามว่าใครพามาส่งที่โรงพยาบาล ลูกชายก็ไม่บอก เมื่อนางเอกออกไปข้างนอกแล้ว หนานกงก็เข้ามา ที่แท้หนานกงก็เป็นคนพาลูกชายมาส่งที่โรงพยาบาล และเขาก็ได้เจอกับนางเอกเข้าพอดีนางเอกไม่เข้าใจว่าหนานกงคิดอะไรอยู่กันแน่หนานกงก็ย้ำแต่ว่านางเอกเป็นผู้หญิงของเขา ทั้งคู่ออกมาปรับความเข้าใจกันข้างนอกและเข้าสวมกอดกันแฟนเก่าของนางเอกเข้ามาเจอเขาพอดีซึ่งก็ทำให้นางเอกตกใจมากที่ได้เจอกับเขาอีกครั้งแฟนเก่าโกหกว่าตามหานางเอกมาตลอด7 ปีแต่จริงๆแล้วเขาก็รู้แล้วแหละว่านางเอกท้องเขาจึงหนีหายไปเลย ทั้ง3คนมานั่งคุยกันที่บ้านของหนานกงแฟนเก่านางเอกแฉว่านางเอกวางแผนจับพระเอกเมื่อ7 ปีก่อนสาวที่นอนกับหนานกงก็คือนางเอกนี่แหละเพราะเขามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดซึ่งก็ทำให้พระเอกเข้าใจนางเอกผิดอีกรอบเพราะคิดว่านางเอกเห็นแก่เงินนางเอกพยายามจะอธิบายแต่หนานกงก็ไม่ฟังเพราะหนานกงคิดว่านางเอกนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไปรับคู่มั่นไม่ทันในวันนั้นจนคู่มั่นนั้นเมามากต้องขับรถกลับบ้านจนเกิดอุบัติเหตุ นางเอกมาตามง้อหนานกงหนานกงจึงลากนางเอกมาดูว่าทำไมเขาถึงให้อภัยนางเอกไม่ได้ เมื่อนางเอกมาเจอหลุมศพและรู้ว่าคืนนั้นเกิดอุบัติเหตุเพราะผงกลมายากลของเธอนางเอกจึงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆเธอคุกเข่าขอโทษต่อหน้าหลุมศพหลังจากนั้นหนานกงก็ไล่นางเอกให้นางเอกไสหัวไป ถึงเขาจะไล่นางเอกแต่ลึกๆแล้วเขาก็โกรธที่ตัวเองดันตกหลุมรักนางเอกเข้าซะแล้ว ในเวลาต่อมาหนานกงจับได้ว่าแม่ของน้องชายยักยอกเงินของบริษัทเขาจึงต้องการจับแม่ของน้องชายเข้าคุกแม่ของน้องชายกลัวมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปแล้วตอนนี้ หนานกงออกมาวิ่งออกกำลังกายนางเอกก็ตามออกมาด้วยจนหนานกงพยายามจะไล่นางเอกแต่นางเอกก็บอกว่าที่นี่มันที่สาธารณะสักพักก็มีโจรเข้ามาจะฆ่าหนานกงทั้งคู่จึงวิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยกันจนมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าผานางเอกก็สะดุดดูเหมือนว่าจะตกลงไปข้างล่างแต่หนานกงก็จับนางเอกเอาไว้ได้ทันซึ่งพวกโจรพอวิ่งมาถึงพระเอกและนางเอกก็หายไปซะแล้วพวกโจรจึงโทรไปรายงานแม่ของน้องชายที่ต้องการฆ่าปิดปากหนานกง หนานกงและนางเอกหนีมานอนซบกันอยู่ในป่าจนฟ้ามืดหนานกงก็ปวดท้องนางเอกก็ถามว่าเป็นอะไรไหมพร้อมกับตำหนิที่หนานกงกินแต่กาแฟไม่ยอมกินข้าวนางเอกกำลังนั่งอยู่ดีๆก็มีดาวตกนางเอกจึงอธิษฐานให้หนานกงสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปแค่นี้เธอก็มีความสุขแล้วสักพักนางเอกเธอก็หลับทั้งคู่นอนด้วยกันแบบนี้ทั้งคืนเมื่อถึงเวลาเช้าลูกน้องของหนานกงก็ตามหาเจ้านายจนเจอในขณะที่สองแม่ลูกกำลังจะเข้าไปยึดบริษัทในระหว่างที่หนานกงไม่รู้ว่าเป็นหรือตายหนานกงก็กลับมายึดบริษัทคืนได้สำเร็จและส่งสองแม่ลูกเข้าไปนอนเล่นในตาราง แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไป พ่อแม่ลูกได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ลูกชายได้รู้แล้วว่า พ่อพบแม่เพราะผงมายากลสิ่งนี้ ซึ่งลูกชายก็ดีใจมากๆ ที่รู้ว่าเขาเกิดมาจากความรักของพ่อและแม่ หนานกงเข้าไปจับมือนางเอกเอาไว้นั่น นางเอกมีวันนี้สักทีที่ได้เจอกับพ่อของลูก ผู้ชายที่รวยและเป็นคนดีมาก เหมือนดั่งความฝัน หากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ